พันนีแม่ม่ายสาวใหญ่วัยห้าสิบ ตอนนี้เธอได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่ฐานะร่ำรวยมาก แต่ลูกชายของเขานั้นไม่ชอบเธอเอาซะเลย หาว่าเธอนั้นมาหลอกล่อเอาเงินพ่อของเขา พันนีทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะให้เขาได้เห็นความดีของเธอ แต่เปล่าเลย ลูกชายของเขานั้น ก็ยิ่งพูดให้เธอว่าทำดีเอาหน้า ลับหลัง กลับเอาพวกเขานั้นไปนินทา ว่าเธอมาอยู่ที่นี่ ก็เพื่อเงินเท่านั้น ไม่ได้รักพ่อเขาจริงๆหรอก ส่วนพ่อของโอนั้น อายุของท่าน หกสิบกว่า เกือบจะเจ็ดสิบแล้ว แต่ท่านก็เหงา อยากจะมีคนมาคอยดูแลท่าน ท่านก็เลยชอบผู้หญิงคนนี้ พันนีเองเป็นคนนิสัยเรียบร้อย คุณท่านเองก็รู้ แต่ลูกชายของท่านเอง กลับไปพูดให้เธอต่างๆนานา จนในวันหนึ่งเกิดเรื่องขึ้นจนได้ ในขณะที่โอนั้นออกไปกินเหล้ากับเพื่อน แล้วก็เมากลับมา ส่วนพ่อของเขานั้นได้เข้านอนไปแล้ว พันนีลุกมาเปิดประตู เธอใส่ชุดนอนบางๆ พ่อเธอเองก็เข้านอนไปแล้ว เมื่อได้ยินเสียงลูกชาย เรียกเปิดประตู หล่อนก็เลยรีบมาก ลืมใส่เสื้อคลุมออกมาด้วย กลัวว่าคุณโอลูกชายของสามีเธอจะดุด่าว่าเธออีก พันนีถึงอายุจะห้าสิบแล้ว แต่เธอก็ยังดูสวย อวบอัน มีน้ำมีนวล โอเมามาก เดินแทบจะไม่ไหว พันนีก็เลยเดินเข้าไปประคอง เพราะเขาเซเกือบล้ม โอมองหน้าพันนี แหม นี่คุณคิดจะอ่อยผมเหรอ อ่อยแต่พ่อผมคนเดียวไม่ได้หรือไง ยังจะมาอ่อยผมอีก พันนีไม่ได้ยินคำพูดของลูกชายสามีเธอพูดให้เธอแบบนั้น เธอก็นึกน้อยใจ แต่เธอก็สงบปากสงบคำ ไม่ต่อล้อต่อเถียง ฉันพูดด้วยทำไมไม่พูด เงียบทำไม ถ้าไม่พูด นี่ก็แสดงว่า เธออ่อยฉันจริงๆ ฉันเปล่านะคะคุณโอ ฉันก็แค่เห็นคุณเมา คุณเกือบล้มแน่ ฉันก็เลยเดินมาประคองคุณก็เท่านั้นเอง อย่ามาพูดเลย เธอน่ะ หาผัวดีๆไม่ได้หรือไง ผัวที่หนุ่มๆน่ะ ทำไมมาเอาพ่อของฉันที่แก่แล้ว จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ นี่คุณโอ ทำไมคุณพูดให้พ่อคุณแบบนั้น ก็จริงไหมล่ะ อายุปูนนั้นแล้ว ยังจะลิอาจมีเมียเด็กอีก โอพูดแล้ว พร้อมกับผลักพันนีออก แต่พันนีพยายามระงับสติอารมณ์เอาไว้ ประคองโอไปที่โซฟา เพราะตัวเขาใหญ่มาก เธอเองก็แทบจะประคองไม่ไหว พอวางโอนั่งลงตรงโซฟา เธอเองก็นั่งลงไปด้วย เธอกำลังจะลุกหนีเข้าห้องไปนอน แต่โอดึงแขนเธอเอาไว้ นี่จะรีบไปไหน แม่เลี้ยงคนสวยของฉัน เธอเนี่ย ไม่ชอบผัวเด็กเหรอ ชอบแต่ผัวแก่ๆละสิ พ่อฉันน่ะ ทำได้ถึงใจหรือเปล่า มีแรงทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณโอ คุณนี่ปากเสียจริงๆเลยนะคะ ฉันว่าจะไม่พูดแล้วนะ ทำไม ทำไมขึ้นเสียงกับฉัน ฉันเป็นเจ้าของบ้านนะ เธอไม่มีสิทธิ์ คุณโอคะ ฉันอยู่ที่นี่ ฉันก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ ทำงานบ้านทำทุกอย่าง ดูแลพ่อของคุณ ทำกับข้าวให้คุณ คุณจะเอาอะไรอีก แหม เธอจะทวงบุญคุณอย่างนั้นเหรอ เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้ทวงบุญคุณ ฉันก็แค่ ขอให้คุณเข้าใจฉันบ้าง ว่าฉันอยู่ที่นี่นะ ฉันก็รักคุณท่าน แล้วก็รักคุณด้วย โอยิ้มที่มุมปากนิดนึง แล้วก็มองสบตาเธอ รักฉันอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ ดี ถ้ารักฉัน วันนี้ เธอต้องนอนกับฉัน บ้าหรือเปล่าคุณโอ คุณพูดออกมาได้ยังไงกัน ฉันเป็นแม่ของคุณเลยนะ แม่อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่สนใจหรอกว่าเธอน่ะจะเป็นแม่ของฉัน ฉันก็แค่คิดว่า เธอน่ะต้องการเงินพวกเรามากกว่า พันนีรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมาก เพราะโอย้ำแล้วย้ำอีกว่าเธอแต่งงานกับสามีของเธอก็เพราะเงิน แต่เธอไม่ได้คิดแบบนั้น เธอรักและเคารพคุณท่านจริงๆ ถึงแม้ว่าคุณท่านจะแต่งงานกับเธอ และไม่เคยมีอะไรกัน แค่ดูแลกันไปเท่านั้น แต่คุณท่านก็ให้ความสุขพันนีตลอดเรื่อยมา พันนีเองก็ไม่คิดจะลืมบุญคุณท่านเลย เธอจึงไม่คิดจะต่อล้อต่อเถียง กับลูกชายของท่าน ว่าไงล่ะ ฉันไม่อยากจะเถียงกับคุณหรอกค่ะคุณโอ คุณเมาก็นอนซะ ฉันจะไปนอนแล้ว นี่มันก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวคุณท่านตื่นมาได้ยินเข้า มันจะไม่ดีนะคะ พ่อน่ะไม่ตื่นมาหรอก แกปานนั้นหลับไปแล้ว เธอไม่ต้องไปไหน ไปเอาน้ำมาเช็ดตัวให้ฉันก่อน ถ้าเธอคิดว่า เธอรักฉันเหมือนลูก ก็ต้องปฏิบัติฉัน พันนีถอนหายใจ เธอก็เลยตอบไปว่า ได้ค่ะ จากนั้นเธอก็เดินไปเอากระมังใบเล็กๆ แล้วก็เปิดน้ำใส่พร้อมผ้าขนหนูผืนเล็กๆ แล้วเดินมา ที่ลูกชายของคุณท่าน คุณโอคะ คุณถอดเสื้อออกสิคะ ฉันจะเช็ดตัวให้ ถอดให้ฉันหน่อยสิ ฉันเมา ถอดไม่ได้หรอก แต่คุณโอคะ คุณโตแล้วนะ โตแล้วทำไม เธอไม่อยากจะทำอย่างนั้นเหรอ ก็นายบอกว่า รักพ่อ รักฉันไงล่ะ เธอก็ต้องทำทุกอย่าง พันนีตัดสินใจยื่นมือไป กำลังจะแกะกระดุมเสื้อเขาออก แล้วจู่ๆมือของโอก็มาจับมือของเธอเอาไว้ แหม มือนิ่มจริงนะ อย่าค่ะคุณโอ อย่าทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณท่านตื่นมาเห็นเข้า มันจะเกิดเรื่องนะคะ เธอกลัวพ่ออย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอก พ่อน่ะ เข้าใจ ฉันคิดว่าพ่อคงทำอะไรให้เธอไม่ได้หรอก เธอน่ะ มันต้องคู่กับฉัน พอพูดจบ โอก็ดึงมือแม่เลี้ยงสาวของเขา แล้วพันนีก็ถลามานั่งบนตักของโอ อย่าค่ะคุณโอ อย่าทำแบบนี้ มันไม่ดีค่ะ ใจของพันนีเต้นตุบตับตุบตับ ถึงแม้ว่าผู้ชายคนนี้ จะเป็นลูกชายของสามีเธอก็ตาม แต่ด้วยวัยที่เขากำลังเป็นหนุ่มแน่น เธอเองก็ห่างเหินจากสามีเธอมาตั้งนานแล้ว และอีกอย่างคุณท่านเองก็อยู่ด้วยกันมาแบบเพื่อน อย่าค่ะคุณโอ อย่าทำไมกัน โอไม่รอช้า กอดพันนีเอาไว้ คุณโอคะ อย่าทำแบบนี้ค่ะ ทำไม เธอไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ ใจของพันนีในตอนนี้ เธอรู้สึกว่า อ่อนปวกเปียกไปหมดทั่วร่างกาย จิตใจของเธอนั้น คิดสับสนวุ่นวายไปหมด นี่ เธอไม่ต้องตกใจหรอก เธอน่ะ อยู่กับคนแก่ ไม่มีความสุขหรอก สู้อยู่กับคนหนุ่มๆอย่างฉันไม่ได้ วันนี้แหละ ฉันจะทำให้เธอลืมพ่อฉันเลยทีเดียว อย่าค่ะคุณโอ อย่าค่ะ โอไม่รอช้า ปากปิดปาก พันนีเอาไว้ พันนีดิ้นได้สักพัก มือไม้ร่างกายของเธอก็อ่อนปวกเปียก ร่างกายของเธอตอบสนองกับทุกอย่าง เธอรู้สึกได้ว่า ร่างกายของโอบางจุดนั้น มันแข็งแรงซะเหลือเกิน จนเธอรู้สึกอ่อนไหว เคลิบเคลิ้มไปกับเขา พันนีเปลี่ยนจากการดิ้น เป็นโอบกอดรัดเขา โอเองก็คิดว่าแม่เลี้ยงสาวของเขาดูอวบอิ่ม เขาแอบมองตั้งนานแล้ว ตั้งนานหลายเดือน จนกว่าจะถึงวันนี้ได้ เขาไม่รอช้า จัดการกับเสื้อผ้าของตัวเองออกจนหมด แล้วก็จัดการกับเสื้อผ้าของแม่เลี้ยงสาวคนสวยของเขา เมื่อเขาได้เห็นเรือนร่างของแม่เลี้ยงเขาแล้ว เขาก็ทำตาโต นึกไม่ถึงว่าคนอายุห้าสิบจะดูสวยไปทั่วเรือนร่างแบบนี้ พันนีเป็นคนสวยอยู่แล้ว เธอหลับตาพริ้มในอ้อมกอดของเขา ตอนนี้ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร อะไรจะเกิดขึ้น ยังไงสองคนไม่รับรู้ พวกเขารับรู้แต่เพียงว่า จะต้องฝ่าฟัน อุปสรรค ไปด้วยกันให้ถึงจุดหมายปลายทาง พันนีมองผิวเผิน เหมือนเป็นผู้หญิงเรียบร้อย แต่เมื่อมาถึงจุดนี้ เธอเป็นผู้หญิงที่ร้อนแรง เธอต่อต้านทุกอิริยาบถของลูกเลี้ยงของเธอ โอก็ใช่ย่อย จัดหนักจัดเต็มให้กับแม่เลี้ยง จนเธอคางแทบไม่เป็นเสียงคน ทั้งสองกระหน่ำกันสุดยอด ในที่สุด พันนีและโอก็สงบนิ่ง อยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน พันนีลืมตาขึ้นมา แล้วก็มองหน้าลูกเลี้ยงของเธอ ส่วนลูกเลี้ยงของเธอนั้น หลับสนิท ทั้งการเหนื่อยและก็การเมาของเขา พันนีลุกขึ้น เดินเข้าห้องน้ำ แล้วก็เดินเข้าห้องไป มองเห็นสามีแก่ของเธอกำลังหลับอยู่ เธอรู้สึกผิดมาก เธอทำผิดกับเขาอย่างมหันต์ เธอยืนมองเขาอยู่ตั้งนาน ขอโทษนะคะ คุณท่าน ฉันทำผิดกับคุณท่านอย่างมหันต์เลยทีเดียว ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาอีก ฉันบอกลูกของคุณแล้ว แต่เขาก็ไม่ฟัง จนฉันสู้แรงเขาไม่ไหว ขอโทษจริงๆค่ะคุณท่าน จากนั้นเธอก็ก้าวขาขึ้นไปนอนเคียงข้างกับคุณท่าน แล้วก็เผลอหลับไป นับตั้งแต่วันนั้นมาโอและพันนีก็สำนึกผิด ต่างคนก็ต่างขอโทษ แต่พวกเขาไม่ได้บอกกับคุณท่านหรอกว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้โอรักแม่เลี้ยงของเขามาก ยอมรับเธอแล้ว ทั้งสามคนจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา